เดี๋ยวไปตัดเอาได้ใช่ไหม
ฮะ
เดี๋ยวไปตัดเอาได้ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่บางทีเราไม่ต้องตัดหรอกก็คือเหมือนกับในคลิปเนี่ยเราก็รอเต็มความพร้อมอาจารย์เป่าปุ๊บเราก็แอนเลย
คู่สุดท้าย กับครึ่งเวลาหลังครับ
แต่ถ้าเกิดสมมุติ
หอ FC นำอยู่ 2-1 ครับ
ในแบบการทำงานจริงๆอ่ะเราต้องมาตัดไงว่ากรรมการเป่าเสียงนกหวีดปื๊ด
รู้สึกจะส่งเปา
ไอช่วงที่ยังไม่มีอ่ะ
มีเปาลงมาจริงด้วยครับนั่นแหละ
เนี่ยช่วงเมื่อกี้ เราต้องเอาออก
นึกว่าจับผิดนะ อาจารย์อ้นนะ ลงมาก็สร้างความจี๊ดเลยครับ ตัดมาตรงนี้ก็ลึก
ฮะ ก็สน <laughs> เตะบอลไม่ได้ก็สนอย่างอื่นนะอาจารย์อู๋ฮะ อยู่ไม่เป็นสุขนะบอกเลยฮะ
มา วัด เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
บอล ได้บอลตกพื้นด้วยนะมันไม่ใช่ง่ายๆนะ
ฮะ
ต้องตบทิ้งออกมาครับถ้าไม่มั่นใจอย่ารับนะครับบอลตกพื้นครับ
ครับ
อาร์มครับเลี้ยงไว้คนเดียวเลยครับ คืนหลังมาตั้งกันใหม่เลยครับ ที่อาร์ตส่งมาที่ต่อพงครับ อาร์มอีกทีหนึ่งจะฉีกฝั่งมาเลยให้กับทางด้านเอกครับ โอ้เอกเลี้ยงคนเดียวเลยฮะ
แล้วล็อกสามผ่านมา
พี่อ้นครับ
ให้บอยโดนซ้อด้านหลังอะ
เอาแล้วครับจะสวน
แล้วสวยว่า วัดมีความเร็วแต่ว่าช้าไปนิดนึงอะ
วัด แม่ มันสปรินต์ไปนิดนึงนะล้อฟรีเลยครับ ลึกเกินไปครับนี่ครับเมื่อกี้ไหว้ผมไหว้ลูกบอลสองทีก่อนนะป๊อป ไอ้ป๊อปใจเย็น
เดี๋ยว
แม่
อะไร มีอะไรเกิดขึ้น
เตะทิ้งไปเลยนะป๊อป ได้ทุ่มครับ บอยครับ คืนมาตั้งกันใหม่ที่อาร์ตเลยครับเอครับ
ฮะ
คือวันนี้ประกาศหลังตัวจริงครับ เหมือนจะเก่งไม่มาอาร์ตก็ได้เป็นเล่นตัวรับเนี่ยคือถ้าเจอแนวลุกจี๊ดจ๊าดเนี่ยครับเอกเนี่ยถูกถอยไปเล่นเป็นตัวหลังเลยแต่วันนี้ให้อิสระกับเกมลุกกับเอกมากเลยครับ
ครับ
เป๊ปซี่โคล่า ปล่อยต่อไปเลยครับนั่นแหละครับพี่แบ็ค ปล่อยมาตั้งกันที่ป๊อปครับ
ครับ อาร์มหรือเปล่าพี่22ใช่ไหม แล้วโจ๊กลูกนี้ตัดได้ฮะแต่ว่ายังกลับมาแก้ตัวไว้ได้ฮะ บ่อย อาร์ม โจ๊กเปลี่ยนข้ามฟากมาที่จานเอกจะยิงหลอกไว้หนึ่งทีฮะหน้าหายเลยฮะได้โอกาส แต่ยังตามมาเล่นไม่ได้ฮะแล้วเต้ออกบอลมา ไปซ้ายอีกทีหนึ่งหวาสปีดไปไม่ทันนะฮะ ครับ มาจานเอกฮะมาจะให้บอยลูกนี้โดนแอปซี่ตัดแล้ววัด
เฮ้ย
เอาวัดยิงเลยฮะ
นี่มันไอ้ทูนี่หว่า36นะทูไม่ผิดปลาทูนะ เฮ้ยโอ้โหมาแล้ว
แล้วโอ้โหลูกสเต็ปสุดยอดเลยฮะ
ไม่เหี่ยปลาทูยังขมิบมาได้ครับ
แล้ววัดให้มาตรงกลางนี่วัดยิงลูกนี้
เฮ้ย
control ไม่ดีฮะ
ยกนิ้วโป้งให้เพื่อนเลยครับ ตู้แอฟริกาเอาเข้าไป เปลี่ยนตัวครับมองคิมลงมาเล่นครับ ศูนย์หน้าเชื้อสายมอญครับเพราะแกชอบเล่นอีมอนทอดผ้าครับ จะหม่องคิมเลยครับ ทำไมชอบโดนด่าหน้าเว็บผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ฮะ
แกจะโดนด่าประจำเลยนะหม่องคิมครับ
ครับผม
คือบางทีติดตามพวกนี้มันอะไรมันก็เพลิดเพลินดีนะเว้ยเบน
ฮะ
มันเพลินจริงๆอ่ะ
ยังไงพี่
คือเขาเขียนข่าวได้ฮามากอะหอกอะ
ผมยังไม่เข้าไปอ่านเลย
จริงคุณลองเข้าไปดูที่มันเหมือน inspiration เลยอ่ะ
ขนาดนั้นเลยพี่
เออคุณอ่านแล้วคุณมีแรงบันดาลใจอยากมาดูอะไรอย่างเงี้ย ได้ทุ่มครับ อ้าวกระโดดหลอก ตั้งกันใหม่ครับที่แบ็คครับที่แบ็ค อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โห
อ้าว
จบด้วย
เบอร์อะไร
คนเดิมเลย73
73อีกแล้วเหรอ
ไม่ทัน
โอ้โห
เขาจ่ายพลาด
โอ้โหมันล็อกเราหลบประตูด้วยครับ
ตอนแรก ต่อบอลอยู่ดีเขาจ่ายผ่านเข้ากลางเฉยเลย
ผมบอกแล้วครับ จะมาอืดไม่ได้นะครับ
นี่เลยตูมไม่ทัน
คือจะมาแผ่วสู้ไม่ได้นะครับคือต้องบี้กว่านี้ครับ แม่หอ FC ครับ โดนตีเสมอ
อ่า
อ้าวมองคิมครับ
ซูมซูมด้วยซูม ซูมซูม
I love you ด้วยครับนี่ฮะ เล็ง
ซูมด้วยซูมด้วย
ไปที่กล้องด้วยครับท่ามันได้เลย
เขาเรียกว่าอยู่เป็นนะ รู้แล้วนะแข่งมาหลายแมตช์แล้วรู้ว่ากล้องอยู่ไหนอะ
ไม่คือจริงๆเขาเป็นปาปารัสซี่ครับเขาจะรู้
แล้วยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปฮะ
แม่ช่วยให้เกมมันผ่อนคลายขึ้นมาได้เลยครับ
เอาแต่ตอนนี้ไปไปมาได้โอกาสนะลุ้นแฮตทริกนะ
และแต่งตัวเรียบร้อยด้วยนะครับ
เสื้อเหมือนกันหมดนะบอกเลยว่ามีลุ้นของรางวัลด้วยฮะ
ทั้งสองทีมเลยนะครับแต่งตัวเรียบร้อยครับ มองคิมครับ บังเวิร์มโดนแล้วไม่ใช่นะทูนะทู
แล้วอาร์ม
อาร์ม
ลาก เบิ้ล1-2มาที่อาร์มอีกทีหนึ่งออกมาขวาจานเอกยิงลูกนี้เข้ากล้องพี่เสมฮะ แป๊บซี่ ยกยาวมาลูกนี้ไม่ถึงนะแต่ยังได้อยู่แล้วยิง ยังติดอยู่ฮะเรามาที่จานเอก
เมื่อกี้
ย้อน
โอ้โห
อะไรนะพี่
เมื่อกี้ได้ลุ้นเลยนะ
เอ้ยระวังกันด้วยนะระวังน้องด้วยนะจังหวะนี้นะ
ดูเป๊ปซี่ด้วยครับ
เล่นที่บอลทั้งคู่นะไม่ได้เจตนานะ
เป๊ปซี่โคล่าครับ ทางเตะขึ้นมาครับเปลี่ยนตัวก่อนนะครับปอมบอกนะครับ
ได้โอกาสแล้วบอกว่าขอเปลี่ยนบ้างได้ไหม
เอาเก็ตลงไปอีกแล้วครับ
มาแล้วบางเวิร์มให้มาวาดลูกนี้อ้าว อะไรเกิดขึ้นนะ
ใครเอาแก้วมาวางนี้ลำโพงมันกระเด้ง เรียบร้อยกระจายครับบอก
เอาละดูเกมจังหวะนี้ก่อนนะ ป๊อปปี้ลูกนี้นะแต่ว่า จานตาไม่ว่าอะไรจังหวะเข้าเล่นที่บอลนะ กัสซี่ โยกข้ามมาลูกนี้ถึงจานแบ็กนะ มีเอกออกมาแล้วคืนมาที่เอกอีกทีหวดทิ้งไปเลย แล้วลูกนี้ยังไงอะยกข้ามมายังติดบางเวมอะบางเวมลูกนี้โคตรหล่อเลยฮะ
โอ้ แม่บังเอิญครับ
ยืนถูกที่ถูกเวลาฮะ ลูกนี้เต้ก็ยังมาล้วงไว้ได้แล้วก็สวนแล้วได้โอกาสยัดเข้ากลางมาโดนเคลียร์ทิ้งเลย
ดูครับว่าจะตัวรอดแต่ว่า ดูทุลักทุเลยังไงไม่รู้ครับครับหอบ ดูเหนื่อยเหลือเกินนะวันนี้
ยกข้ามมาเต้ ลงแล้วก็โดนเคลียร์ทิ้งออกไป
ล่าสุดหอบ FC นี่เขาไปอุ่นเครื่องมานะครับ
ครับ
กับน้องจีน่าครับ ไป
ที่ไหนฮะ
เจอนี่มานะเจนะฮะ ไปเจอเจมานะฮะทีมเจ
ครับผม แล้วลูกนี้ระวังด้วยนะ
ไม่รู้ว่าผลเป็นยังไงนะแต่ล่าสุดเขาไปอุ่นเครื่องมาด้วยกันนะครับ
ครับ
กับน้องจีน่าครับ
ลูกนี้ยกยาวแล้วก็เลยมาถึงที่แบงค์ครับ
ใช่ จอแจ็คเหรอจอแจ็คอ๋อจอแจ็คกับจีน่าเหรอ
ฮะ เจ้าของทีมนะจอแตก
อ๋อผมไม่รู้นะอ๋อจอแจ็คก็เป็นดีเจอยู่นี่ เขาเป็นดีเจอยู่แคมปัสนะฮะ เจจอแจ็คนะ
พุ่งเข้ามาลูกนี้ตวัดเข้ามาอาจารย์ไม่ว่าอะไรฮะเล่นต่อไปแป๊บซี่วัดแตะไปโดนจานเอกดักไว้ได้ ออกมาขวา เล่นกันสั้นๆง่ายๆฮะแล้วใช้ส่วนหนาบังแล้วให้ทะลุช่องมาลูกนี้ระวังกันด้วยฮะ
สุดท้ายยังเป็นเอลิกไบกี้ครับ
เปิดมาลูกนี้เจ้าอามันยิงผิดเหลี่ยมแล้วก็ซ้ำอีกทีนึงยังเป็น super save ฮะ แล้วก็เคลียร์ทิ้งออกไปเลย
แม่เป็นเล่นไป9 นาทีครึ่งครับไม่อยู่โซน7ดู ครับดูช้าเลยครับ นำอยู่1 เม็ดครับ โอ้โหรับ
เอ้ยออกมาคว้าไว้ได้ดีฮะ
แม่รับติดมือเลยครับ
แล้วลูกนี้บางเวอร์มาเล่นยากไปฮะ
นี่ผู้รักษาประตูออกมารับอย่างนี้มันทำให้กองหลังมั่นใจนะครับ
แล้วก็ปล่อยให้เขายิงเรื่อยๆฮะ คุณท้าบอกกูโดนมาแล้วฮะอย่างนี้เลยฮะ รู้อย่างนี้กูไม่รับเหนียวโชว์ดีกว่า
อ้าว
เอ้า ยังได้อยู่ครับสิมาเต้ มาทู ยกไปก็ติดนะแล้วก็สวนแล้วหอเพชรซี แต่ก็ไม่รีบฮะกลับมาเซฟบอลกันใหม่อ้าว อามยังคึงอยู่ ให้ออกขวา ยังคึงแล้วให้มาอามเล่นไม่ได้ฮะแล้วก็จ่ายบอลเข้ามาบางเวฟแล้วก็
ฟาว
เป็นฟาวล์
ก่อนครับหม่องคิมครับ
ไปเข้าทางด้านหลังของบางเวฟฮะ
แม่หม่องคิมครับ เหนื่อยยังวะเต้ดูท่าทางมึงแย่มากเลยเต้
ขอสักหนึ่งคน
ดูท่าทางเต้มันจะหมดแรงแล้ว
ขอใครก็ได้หนึ่งคนนะ
ดูท่าทางจะไม่ไหวแล้วครับ
ใส่เสื้อได้โอกาสแล้วมาเปลี่ยนตัวกูหน่อย
วาดนี่ก็เดินใส่หัวแล้วครับ
แล้วลูกนี้สวนได้ด้วยนะได้โอกาสแล้วจังหวะนี้จานเอกเตะอัด สวนได้อยู่ฮะ
8 นาทีครับไม่รวมทดเจ็บ
มาบางเว มาที่วัด ก้มหน้าแล้วซัดไม่ตรงกรอบนะ
โอ้โห
เปลี่ยนตัวอาจารย์
เอาเลย เป่าอ้นไปพักครับ
ฮะ บอกเลยอากาศอย่างนี้เกลียดมากเลยฮะ
กูรู้สึกว่ากูจะเป็นลมแล้วอ่ะเบน
ไม่อยากจะเตะบอลเลยอยากจะนอนนะ
มันโดนฝนเมื่อเช้าจะเป็นหวัดแล้วเนี่ย
บอกเลยอากาศเย็นๆอย่างนี้ไม่เหมาะแก่การเตะบอลนะฮะ
เหมาะแก่การอยู่บ้านนอนดูหนัง AV ครับ
เดี๋ยวทำไมต้อง AV นะพี่
ผมดูหนังไทยเบื่อแล้ว
ทุ่มมาลูกนี้เต้เก็บไว้ไม่ได้
เต้เต้โอ้โห
จับเลี้ยงไปเองแล้วยิงลูกนี้ออกข้างไปฮะไม่ตรงกรอบฮะ
เฮ้ยเบสไหนลองเงียบแป๊บนึงดิเราลองคนเงียบนึง
ฮะ ครับ เขาก็เงียบตามเรานะพี่ใช่ไหม
เนี่ยมันเหมือนคนภาคช่องเจ็ดนะ
พี่ตี ไม่ต้องมองหน้าผมพี่ตีเลย
อะไร เหมือนน้าแอดกับอดิศรพึ่งยาเลยนะ
ฮะ
พวกนี้ชอบภาคก็ชอบเงียบ
ทุ่มมาที่อาร์ม
แจ้งเป็นข้อมูลนะครับเมื่อวานแมนยูชนะ
สวนทิ้งออกมาเลยฮะ
4-0 นะครับ
ครับแล้ววันนี้ฮะ
วันนี้ลิเวอร์พูลชนะ 18-0 ครับ
โอ้โหพี่เตะฟุตบอลวะเนี่ย
ดี ใช่ครับ อาจารย์ตามมึงเป่าไปเลยไม่ต้องมามองหน้า
จันดาวบอกลูกอย่าพลาด บอกเลยว่าคืนนี้อย่าพลาด
จริงๆเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
แล้วลูกนี้แป๊บซี่ก็ยังแข็งได้อยู่ฮะแล้ววัด
โอ้
skill ไปลูกนี้ก็ไปเล่นต่อไม่ได้ฮะ
ไม่ไหว ผมขอชื่นชมสปิริตน้องด้อยโอกาสเลยครับ
ฮะ
วันนี้เราไปบีบคอเขามาครับ
ครับบอกมึงมาเดี๋ยวนี้
สปิริตสูงมากครับ
ไม่ใช่ฮะบอกว่า
ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วมานะครับ
น้องเขาตั้งใจมาเล่นนะ
ไปเดี๋ยวให้หอมแก้มหนึ่งที
เดี๋ยว ผมคนนึงแล้วไม่เอาอ่ะ
แก้มก้นไง
เปลี่ยนออกมาขวาพี่เอก
หอมแก้มก้น
มองแล้วซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบฮะ
ลูกแบบนี้นะมันโคตรเกลียดเลยครับ โดนใครเปลี่ยนทางเสร็จเลย
ยกมาแป๊บซี่บอลเก็บไว้ ได้ด้วยฮะ แล้วจะดึงได้ด้วยฮะล็อกสวยล็อกอีกทีหนึ่งล็อกอยู่ โอ้โห skill เหลือล้านนะตัวนี้แล้วยิงเข้ามาแล้วติดจานแบงค์
นี่มันล็อกเป็นโซเล็กเลยอะ
ข้อเท้าดีจริงฮะตัวนี้
แล้วนี่มันตีตะขอนี่หว่า
เหลือกี่นาทีนะอาจารย์ตีฮะ
4 นาทีครึ่งครับ
เหลือ5 นาทีนะง่ายๆเลยแล้วเล่นต่ออาจารย์ไม่ว่าอะไร
เราจะทดเวลาบาด
ยิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบฮะ
เราจะทดเวลาบาดเจ็บประมาณครึ่งชั่วโมงฮะ
กลับบ้านก่อนนะ
น่าบ๊ายบาย ขณะนี้เป็นเวลา1 ทุ่มครับ
ครับ
40 นาที
เฮ้ยครึ่ง
เอาเหรอ
ยกข้ามมาลูกนี้เลยออกหลังไปฮะ
ปกติมันทุ่มนิดเดียว4 ทุ่ม
ฮะ มาจานแบ็ค ยกยาวมาโอ้
โอ้
หมุนได้ด้วยนะแต่ว่าไปติดตัว
ย แม่มองคิมนี่ลงไปแล้วสร้างความแตกต่างได้เลยครับ
แตกต่างนี่คือดีขึ้น
ดีขึ้นนะ
อ๋อเอาแล้วลูกนี้ใช้ด้านหลังนะ
โอ้นี่ถ้ามีเจ้าท็อปนี่ ลูกนี้นี่หวังผลได้เลยนะครับ
โอ้ยกดหายมาหลายรอบแล้วเจ้าท็อปนะ
อันนี้ต้องหวังบางเวิร์มครับ
ให้เดี๋ยว หวังให้บางเวิร์มไปยิงไกลๆฮะ
วาดครับ
เจ้าวานะหมายเลข 17
นั่นเลยครับ วาดตีนยาวครับ
ดวลกับพี่แบ็คนะวัด ย่องแล้วกดลูกนี้มันช้อนบอลออกไปฮะ
3-2ครับ3 นาที
เอาแล้วฮะบีบไวเลยนะวัด
ลักทุเลเหมือนกันนะของ
ยกมาลูกนี้ไปปี้เก็บไว้ได้แล้ว จังหวะนี้กำลังจะสกัดออกมาเลยนะจันเอก
โอ้โห
หมุนออกมาขวา
มองคิม
มองขึ้นจับหลอกไว้หนึ่งทีแล้วก็กดนะติดป๊อปซี่อยู่ แล้วก็ยกคืนหลังมาเลยจันเอก
ไอ้คืนหลังเนี่ยอันตรายครับดูคืนมาไม่ค่อยดีหลายที
มาแล้วฮะวัด 3-2 มาเต้ เต้จับบอลไม่ดีนะในจังหวะสุดท้ายฮะ
หลุดมาสองฝั่งเลยนะแต่เลือกที่จะให้เต้ครับ
จับบอลแรกไม่ดีด้วยฮะ แล้วก็รู้สึกว่าจะให้ย้อนหลังเกินไปฮะทำให้จบจังหวะแรกไม่ได้ฮะ ตัดเข้ามาบอล
เอาโดนตัดอีกแล้วครับ
ก็ ไม่ได้ฮะก็โดนอีกแล้วฮะ หวังเวิร์มยกมาลูกนี้ก็โดนหม่งหนุนออกไป
โอ้โห แม่ลูกนี้รถเมย์หม่งเลยครับ
เอ้ยระวังด้วยฮะ จังหวะเล่นที่บอลนะหม่องคิมฮะใจเย็นๆนะดูน้องด้วยฮะ
นี่เยาวชนม.มหิดลนะครับ เขาจะสมัครเป็นผู้ช่วยภารโรงครับ
ฮะ
<laughs> ล้อเล่น
แล้วให้มาก็ไม่ดีอีกแล้วบางเวิร์ม อ้าวลูกนี้ยังไงยังเคลียร์ไว้ได้ฮะ อย่างผ่อนนะหอม FC นะห่างแค่ลูกเดียวนะ มาเลยบอย คืนหลังมา ออกไปซ้ายฮะ ยังเซตบอลกันอยู่ฮะหอบ
แต่มา
แทงทะลุช่องมาลูกนี้ก็ไม่ดีฮะแต่ยังได้อยู่ แล้วคืนมาปั่นลูกนี้ข้ามคานออกไป
ใกล้จบเลยครับ1 นาทีครับ ทุลักทุเลเหมือนกันนะ
ฮะทั้งนักเตะฮะทั้งทีมงานนะ
ใช่ครับ
บอกเลยวันนี้เราเหนื่อยมากแต่สนุกนะ เราจัดให้ท่านแบบเต็มๆฮะ
เอาเป่าอ้นลงไปครับ
ยกมาแบบซิ่งส่งทิ้งออกไปได้
โอ้ ยทำไมดักไว้ตรงนั้นนะ
ถึงวัดแน่นอนนะ
เฮ้ย
โอ้โหเกือบไปฮะ
แนวรับของทางด้าน หอบไปให้ปล่อยส่งได้ยัง โอ้โห
อ้าว
นั่นนั่นนั่น
แล้วให้มาลูกนี้เกือบตัดได้ฮะเจ้าวัด
นั่น โอ้โห คือถ้าสมมุติว่าไปโดนเมื่อกี้มันเสียหายมากเลยนะครับ
จาก3 แต้มไม่เหลือแต้มเดียวเลยฮะ
แล้วผมว่าแต้มเดียวถ้าได้แต้มเดียวเนี่ยจบเลยนะครับ
จบแน่นอนนะแล้วหอบ
จบเลยครับ
FC ยิ่งลุ้นแชมป์อยู่ด้วยตอนนี้
คือลุ้นเนี่ยต้องลุ้นตัวเองก่อนตอนนี้แล้วค่อยไปลุ้นคนอื่น
เอาแล้วโดนสวนอีกแล้วยิงลูกนี้ก็ข้ามคานนะ
โอ้แล้วไปเจอเดี๋ยวไปเจอวีดเนี่ยแบบนี้เลยนะวีดอะแนวนี้เลยครับ แล้ววีดนี่มันมีทีเด็ด เขามีสำรองเยอะครับ
ฮะ บอกเขาพร้อมเล่นทุกตัวนะวี FC
ใช่วีดเขามีทั้งตัวเก่าทั้งตัวเด็กครับ
ตัวเด็กก็ใช่ว่าจะฝีมือไม่ดีนะไวทุกตัวนะ
ใช่ครับ เดี๋ยว เจอน้องเบิร์นเนี่ยครับ
แล้วยังไงนะลูกนี้
เดี๋ยวจะไปเจอเจ้าเบิร์นกับเจ้าตาลเนี่ยแหละครับโอ้โห
กลับมาเล่นกันใหม่อะ
สองตัวทีเด็ดเลยครับ
อ๋อเจ้าตาลนี่เคยมาเล่นกับทาสแมวด้วยนะ
แนะนำเลยครับ ให้ดูคลิปครับแล้วจะได้ดู
ให้ดูคลิปนะ
ว่าคลิปโป๊อะ
ฮะ18 บวกฮะ
นั่นแหละ เฮ้ย อุ้ยเกือบครับแม่สุดท้ายต้องตบทิ้งออกไปครับ
เกือบเหม่อลูกนี้ฮะ
อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บและก็จบ
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปเลยฮะ
เมื่อหอ FC ทุลักทุเลเลยครับ
และ
3
หอ FC ชนะไปได้ด้วยสกอร์3-2